รู้ก่อนติดตั้งเลยว่าเจ้าเนี่ยโอเคไหม ตอบช้าไปสายต้องโทรตามหลังการขายไม่ได้ดีไปกว่านี้หรอกครับ อย่างสุดท้ายคือการใส่ใจในการแก้ปัญหาครับ แต่ละบ้านร้อยบ้านร้อยแบบร้อยความต้องการ มันไม่มีทางที่ใครก็ตามที่จะ perfect สมบูรณ์ แต่เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น เขาแก้ปัญหายังไง รับผิดชอบแค่ไหน เพราะฉะนั้นดูเคสก่อนก่อนดูรีวิว
บุมมั่นใจ Comsys Solar
หรือถามคนที่ติดตั้งไปแล้วพอติดตั้งไปประกันมันนานครับ มันต้องมีปัญหาเกิดขึ้นสักอย่างแหละ ถ้าเขารับผิดชอบ อันเนี้ยถือว่าโอเคครับ แถมครับเป็น trick เล็กๆ น้อยๆ ที่เราจะรู้ก่อนติดตั้งเลยว่าเจ้าเนี้ยโอเคไหม trick แรกก็คือการถามตอบครับ แม้แต่ตอนถามคำถามแรก ๆ ก่อนที่จะซื้อแล้วเขายังตอบช้าหลังการขายยากครับที่จะดีขึ้น อย่างที่สองเกือบทุกเจ้าไปสำรวจหน้างานฟรี จะมีการนัดไปสำรวจนัดวันและเวลาที่แน่นอน ถ้าเขายังไปสาย หรือไปสายแล้วไม่โทรบอกท่านต้องโทรตามเอง หลังการขายไม่ได้ดีไปกว่านี้หรอกครับ มันเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่เราแอบเช็คหลังการขายก่อนติดตั้งโซล่าได้ครับ